นางเอกบานเย็นเชษฐ์ชะเอมครับ รับบทเป็นนกแก้วตัวสอง นกแก้วตอนนี้หนีไม่เป็นเมียของเสี่ยวิโรจน์ ไม่ใช่นกแก้วคนเดิมแล้วครับพอนกแก้วมีผัวใหม่ซะแล้ว ติดตามบทบาทการแสดงครับเสียงร้องของนางเอกบานเย็นเชษฐ์ชะเอมครับ ดารานำฝ่ายหญิงก็ทีมงานสิงห์สวาย มอบความสุขความบันเทิงด้านหน้าเวทีให้ผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ชมที่ชมด้านหน้าเวทีในขณะนี้ครับ พี่น้องชาววัดย่านขาดที่รักและเคารพทุกท่านนะครับชมลิเกกันชมกันแบบ
โล
ดึกๆครับจะได้เป็นดึกในฮะ
นกแก้วตัวสอง ผ่องสี นกแก้ว มันมีผัวใหม่ ชีวิตสุขล้ำงามวิไล ผัวก็ รักใครสุขี แสนอุดม สมดุล เพราะเสียเกื้อหนุนปราณี
ขอเสียงกระมือให้กับสิงห์สวายน้องชายณัฐวุฒิผู้นำทีมหน่อยเร็ว
สุขสบายไม่มีใครเกินนกแก้วแล้วล่ะค่ะ
ออกแล้วครับ สวาย
ไม่สวยอย่างว่า